สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถสวยคัดเกรด คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกๆท่านค่ะ ไปรับชมกับรถ อีโคค่ะ ที่คุ้มค่ามากๆนะคะ คันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งบอดี้นะคะ ภายในค่ะ กว้างสบายนะคะ โปร่งโล่งนะคะ แล้วก็ออปชั่นคันนี้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันค่ะ คันนี้นะคะ หน้าหลังเดิมๆนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิม กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียน แปดกไก่ศศลาหกห้าหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร คันนี้เป็น อีโคคาร์นะคะ ที่ได้กรอบไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้ อ่ะ ได้เป็นกรอบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ แม็กเดิมๆนะคะ แม็กเดิมเลยเป็นแม็กเดิมจากโรงงานแม็กอลลอยค่ะ แม็กขอบ สิบห้า นิ้ว มาดูในส่วนถัดไปกันบ้างค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างด้วย ที่จับค่ะเป็นโครเมียมนะคะ รับกับกระจังหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ที่เป็นโครเมียมด้วย กระจังหน้าโครเมียมค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้าง อ่า ภายในนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ มาดูในส่วนของประตูด้านข้างค่ะ ที่จับเป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ฝั่งด้านคนขับเป็นออโต้ คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ พับปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยสี่ก้านค่ะ เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะคะ อ่ะ ด้านนี้ก็เป็น พวงมาลัยขอบตัดนะคะ ส่วนในตัวของเบาะค่ะ จะได้เป็นเบาะผ้าตัดกับสีขาว นี่เป็นลวดลายเบาะผ้า คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ซี ดี นะคะ ยู เอส บี อันนี้คือปุ่มแอร์ เป็นเกียร์ออโต้อย่างที่บอก คอนโซลด้านหน้าค่ะ กว้างๆแบบนี้เลย คันนี้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลกว่าๆ มาดูในส่วนของซอกหรือประตูกันบ้างค่ะ น็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับเลย มุมขอบต่างๆก็ยังสวยอยู่สภาพดีนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า อ่า น็อตไม่มีถูกไขไม่มีรอยครูดนะคะ เดี๋ยวไปดูภายด้านหลังกันบ้าง ที่จับเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน นี่ด้านหลังก็กว้างค่ะ กว้างมากๆ อ่ะก็มีแผ่นยางรองมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่จับด้านหลังก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน เป็นรถอีโคคาร์นะคะที่ภายในกว้างมากนะคะดูเพดานเพดานโปร่งสูงโล่งนะคะมีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางห้องผู้โดยสารด้วย อ่าในส่วนของน็อตไม่มีรอยครูดค่ะประตูไม่ได้ถูกถอดออกมาทำสีไม่มีบุบไม่มีชนฝั่งด้านนี้นะคะดูมุมขอบค่ะอ่ะอ่ะให้ดูไม่ใช่มุมขอบสิดูด้านข้างด้านข้างค่ะไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะเสาอากาศนะคะอ่านี่ก็คือมีเสาอากาศอยู่ด้านหลัง มีระบบไล่ฝ้านะคะแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนค่ะตาสัญลักษณ์นิสสันนะคะอยู่ตรงกลาง Nissan Note ก็ยังอยู่นะคะคำว่าเนี่ยโน้ตก็ยังอยู่ ครบ สวยๆแบบนี้เลยนะคะมีไฟทับทิมด้านล่างด้วย เดี๋ยวไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ นี่ภายในห้องผู้โดยสารเอ่อภายในห้องเก็บสัมภาระ นะคะกว้างๆแบบนี้เลย อ่าเป็นรถอีโคคาร์ที่กว้างมากๆเลยนะคะโปร่งโล่งสบายคุ้มค่ามากๆนะคะกับ Nissan Note ด้านหลังคันนี้ค่ะไม่มีรอยครูดรอยไขนะคะด้านหลังถือว่าไม่ได้ชนหนักมา อ่ะร่องรอยของ ตัว หุ่นยนต์นะคะเนี่ยค่ะที่เขาทำไว้จากโรงงานก็ยังอยู่ ท้ายเดิม ถือว่าคันนี้ท้ายเดิมระยะทางการใช้งานอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลกว่าๆปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะไม่น้อยนะ ส่วนเบาะด้านหลังค่ะพับทีเดียวเลยเป็นเป็นแถบเดียวเลยนะคะก็ดึงตรงนี้ขึ้นแล้วก็พับลงเดี๋ยวน้ำหนึ่งพับให้ดูค่ะ อ่าพับแล้วจะได้ประมาณนี้ก็สามารถบรรจุของเก็บของนะคะด้านหลังค่ะบรรทุกเก็บสัมภาระได้เยอะนะ นี่ค่ะกว้างมากๆเลย ไปต่อกันเลยค่ะกับน้ำมันนะคะรองรับ อี ยี่สิบ ค่ะคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม โลลิตรนะคะเป็นรถ Eco Car ที่ถือว่าประหยัดน้ำมัน นี่ภายในกว้างมากๆค่ะ มาดูซอกหลืบประตูฝั่งนี้กันบ้างเนี่ยค่ะน็อตเดิมไม่มีรอยครูดรอยไขคันนี้สภาพเดิมสภาพสวยมากๆเลยคุ้มค่ามากๆนะคะคันนี้ คนขับมือเดียวนะคะขับมือเดียว นั่งสบายเลยนะคะคันนี้ คุ้มค่ามากๆ ใครสนใจที่อยากดูรายละเอียดคันนี้ได้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะ ปรึกษาได้ค่ะ หรือว่าจะวิดีโอ add ไลน์ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะ เจ็ดสิบหก แรงม้าเนาะ สามสูบนะคะ อ่ะ เครื่องตัวเดิมๆเลยนะคะ เครื่องเดิมไม่มีตัดต่อเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยๆ ใสๆกิ๊กแบบนี้เลยนะคะ ห้องเครื่องสวยมากๆค่ะคันนี้ อ่าน็อตเดิมนะคะ ยังมีแต้มสีจากโรงงานอยู่เลยนะคะ สีที่แต้มเป็นสี ที่โรงงานนะคะ เขาผลิตมาแล้วเขาก็แต้มไว้เนาะ มาร์กไว้ อ่ะแผ่นเพจก็ยังอยู่ คานด้านหน้าค่ะ คานเดิม ในส่วนของน็อตฝากระโปรง ร่องรอยเมคอาร์ตค่ะ อ่ะ นี่เห็นไหมก็ยังกลมบล็อกไม่ได้เปลี่ยนมาไม่ได้ทำมา เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้คันนี้ใหม่อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลกว่าๆเองค่ะ ระยะทางการใช้งานเนาะ ส่วนราคาค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลย คุ้มค่ามากๆ เป็นรถ Eco Car ที่ประหยัดทั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็ออปชั่นนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้แอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยเนาะ แล้วก็ได้ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ เพียงแค่คุณมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้าน สลิป เงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน หรือว่าล่าสุดนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ จัดได้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็มีบริการฟรี เอ่อ ฟรีฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ด้วย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ